พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า
ก็วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ นะ อากาศดีแต่ว่า ปลาคงจะกินไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่า น้ำมันตายนะครับ ช่วงน้ำลงน้ำมันจะเพ้อ อยู่สักระยะใหญ่นะ เราก็ต้องรอ จนน้ำมันลงแบบเต็มตัวนะครับ ผักตบอะไรก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะวันนี้ ใครที่จะตกหมายนี้ครับเอ่อนะนะคนไหนที่ถามไว้ว่า เอ่อมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าดูคลิปผมผมจะบอกนะ เพราะว่าผมจะบอกไว้แทบทุกครั้งนะครับ เอ่อตรงนี้ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่ว่าถ้าอยากมาตกเนี้ยเอ่อปักหมุดนะครับเปิด Google Map ปักหมุดมาที่ เอ่อคลองลัดโพนะฮะ แล้วมันจะ แสดงเลยนะครับ แมปมันจะขึ้นเลยนะครับคลองลัดโพมันจะพามาเองโดยอัตโนมัตินะ ผมก็มาตกอยู่ปลายคลองลัดโพเนี่ยครับ นะใกล้ๆกันถ้ามาคลองลัดโพถูกก็น่าจะถึงหมายที่ผมตกอยู่ได้ นะไม่ยากนะเพราะว่าหมายผมเอ่อมันต้องเดินเข้ามา ค่อนข้างลึกหน่อย นะครับ อาจจะถ้าอุปกรณ์มาเยอะก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอะไรประมาณนั้นนะผมก็เลยบางทีผมก็ถือเบ็ดมาคันสองคันอะไรมาเนี้ยแล้วก็กระเป๋าเครื่องมืออีกอันหนึ่งพอแล้วแค่นี้เอง ไม่มีอะไรมาก นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องครัวยักษ์เขียวด้วย วันนี้เพิ่งทำกับข้าวเสร็จนะก็เลย มาตกปลานิดหน่อย นะครับเห็นอากาศมันดี นะก็อย่างที่บอกตอนแรกครับว่า อากาศมันดีแต่ปลามันคงกินไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่าน้ำมันตายนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า วันนี้เราจะได้ปลาอะไร จากแม่น้ำเจ้าพระยา นะเพราะช่วงนี้ น้ำแดงมันเริ่มลงมาแต่มันยังขุ่นอยู่นะ ก็น่าจะพอมีอ่ะเดี๋ยวต้องรอครับน้ำลงแบบเต็มตัว ตอนนี้น้ำมันเพ้อๆอยู่ นะ เดี๋ยวไปรอชมพร้อมกันครับ
ก็จะบ่อนะ
ชั่วโมงนี้ยังอีกยาว
มีมาอีก
แอบแอบแอบเดี๋ยวแม่งมาอีก
เขาแล้วผมเกี่ยวคาน มือสอง เหี้ยอย่างนี้อยู่ได้เนี่ย มันมันน่าจะโดนอีกตัวหนึ่ง ออกดีน่าจะลงไปโอ้โห เออแล้วไปดูที่มึง
เดียวเอง
เออ
ถามด้วยสิบบาทซอยประจานอ่ะ ก็ถามแล้วใครเอาอะไรมั่ง <laughs> ก็บอกว่าข้าวแค่สองถ้วยแค่นั้นเอง
เออ ต้องส่งก็สองถ้วย
ไม่ดูกับกับข้าวมัน
นี่บอกสี่
อะไรเจอน่อง ว้าวกูเจอน่อง เจอตูด
เจ้าตูเนื้อล้วนๆเลย
เจอ เจอเดี๋ยวเจอผมนั่งเงียบเหมือนข้าวที่แล้วไปนั่งกินอ่ะที่ตามหาตูดอ่ะ
เออ
นั่นน่ะผมไม่คนกินเองอ่ะแล้วผมนั่งนิ่ง <laughs> ไม่บอก
ตูดเนี่ย
เอออย่างนั้นอะไรอะไรที่แล้วอะไรนะ
ตูดไม่มี
ตูดกูไม่ไหน
เออตูดมันไม่มีมันต้องมีครึ่งนึงตูดอ่ะ
เออตูด
ตูดมันมีหมดเลยไม่ครึ่งนึงมีหมดเลย
มันมันบอกว่าอะไร
ได้คอไม่ได้ตูดได้ตูดไม่ได้คอ
อ่าได้คอไม่ตูดแต่มันไม่ได้คอมาแล้วตูดหายไปไหน
อ๋อแสดงว่า
เฮ้ยผมเปิดงานก่อนเลยนะผมนั่งนิ่งเลย
ตัดเนี่ย
ไอ้พวกนี้
นี่นี่หาเขาหายใหญ่เลยพี่ ว่าไหน
เขาบอกกูไม่ได้กิน มันไม่เข้าไป
ก็บอกว่าไม่ได้คอมันต้องได้ตูด
กูไม่รู้ไงกูไม่รู้
ไม่แล้วสานุนก็ไม่พูดอะไรเลยนะก็เงียบ
แล้วก็นั่งกินข้างๆกันด้วยนะก็ไม่เห็นด้วยนะ
เออ อ่าดีจริง
เพิ่งนึกได้ไง
ผมก็นั่งกินอยู่ข้างๆผมก็จิบคนแรกด้วยนะเป็นคนตักคนแรกด้วยนะ
เออ แหมจะมันซื้อมา
นะ
นี่ไงน้ำเปล่านี่ไงพี่
อร่อยแล้วนะหวานอ่ะ
ทำไม
ตั้งแต่เช้าเลยของหวานอ่ะ
นอนเช้าแล้ว
ก็ไม่บอกอ่ะได้ซื้อทีเดียว
บัตเตอร์กูก็หวานขนมไม่ตู่ก็หวาน ผัดหมี่ก็หวาน
ทำไมติดกัญชากันอ่ะ
เออแป๊บซี่ก็หวาน
กินเหมือนคนติดกัญชา
เนี่ยปั๊มที่เพิ่งหมดไปเนี่ยขวดใหญ่อะ
พี่ตู่พี่ตู่เขาซื้อขนมมานี่มาขนมขิง
ขนมผิง
เขาบอกน้ำตาลน้อย
ขิงที่อะไรแป้งเป็นท่อนเลยครับ
กัดปั๊บ กัด กัดปุ๊บน้ำตาลร่วงเออ
มันเนี่ยมันใส่มันมันใส่อะไรไอซิ่งอ่ะ
อืม
เหมือนขนมวงอ่ะ
จัดอมอม อมสงกราน ไปให้ไปให้ไปอยากอยากได้ให้
เออจำ
อยากได้ให้ไป
ตู่สวกนี่สวกมา สวกมา
เหี้ยอะไร
สู้สู้สู้ สู้แม่งดึงเบรกไว้เหี้ย
คอแตกหมดอะดูหูดำอ่ะ
เหี้ยดึงเบรกสัตว์สู้ สู้สู้อุ้ยอุ้ย
โอ้ขึ้นมาเถอะไอ้เหี้ยสงสารมันว่ะ
อุ้ยเฮียตะกัวหนักอุ้ยตะโกมาแล้ว
แต่โก้
ไอ้ยี่มันโกงตัวเบลอเลยเว้ย
มาไงวะเนี่ย
โอ้โห อ้าวมาแล้ว
สิ่งที่เรารอคอย
โกกเรา ใช่ ครับ เข้ามาใกล้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่มีว่า
สัตว์ด่าแล้วสั่นแล้วเนี่ย
อ่า โกรกนะครับเอ่อตอนนี้น้ำแดงก็กำลังลงมานะปลาพวกนี้ก็ จะตามลงมาเรื่อยๆนะครับก็ไซส์นี้ก็คือประมาณว่า ไซส์มาตรฐานนะ น่าจะใหญ่กว่านี้ก็ไม่เท่าไหร่ นะทุกปีมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อไปครับว่าเราจะได้หรือเปล่า
อ่ะส่งพ่อ
ขอบคุณครับ ไม่ไม่กูรับกูรับราชการแล้ว
ไม่มีสาย
ต้องวัดอีกเหรอ
เฮ้ย
ไปไหนใกล้ๆอ่ะ
ต้องวัดอีกเหรอ ปะปาไม่ต้องวัดอีกเหรอตัว
เฮ้ยพี่โย ล่ะโอ้
สายนี่ต้องวัดอีกเหรอ
โห โดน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 ตัวโดน
เฮ้ย เก่งมากเก่งมาก ตายแล้ว
เอา
ไปอยู่กับพี่โย
เลือกเลือกกินกันไม่ถูก
ต้องวัดอีกเหรอ
เลือกกินกันไม่ถูกเลยเอา
เอาไหมเนี่ย
โอ้
มึงเอาไหมเนี่ยโต
เอา
โอ้ยทะลุเบ้าแล้วตายแล้ว
ตาย
โยนมาโยนมา
ตัวนี้ตายนะครับปล่อยก็ตายนะครับสมอง บอกแล้วอย่าวิวิตแรง มันกำลังตอดอยู่เข้าเบ้าตาแล้ว มีไซส์ครับ
มีไซส์มีไซส์ มีไซส์กูมีไซส์ มีไซส์มีไซส์
ไม่ต้องแบบคันผมมา
ไม่มีไซส์จริงมีไซส์จริงหางดำหมอหางดำ กูนี่นี่นี่
ขอดูไซส์หน่อยสวยๆ
โอ้มันป่อมันมีไซส์เนี่ย
เจ๊สวยสวยสวย ตักว่าตักว่า
อยู่ป่ะโอ้ยอยู่จ้า อยู่ได้กันจ้าอย่างเงี้ย อืม โศกไม่ได้มาด้วย ตัวใหญ่ว่ะ
อะไรอะไรดูดิอะไร
มาดิ จะอะไรล่ะจ๊ะ
ไม่สู้เลย
ใช่ไม่สู้เลย เอ้ย
ต่อ
เอ้ย พอเลยแล้วสูงเหรอ เอ้ย ป๋าอยู่นี่เก่งเกียร์คันนี้ดินี่มาดิ เดี๋ยวนี้ ผมกลับเลย กลับเลย
ไม่อยากเดินเลยอะ
เร็วเร็วหมูจับไปเยอะ
ไอ้ชิบหาย
โอ้ย
หัวเปื่อยหมดเลย
ตะแกรง
ตื่นมา
ตะแกรง
รอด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 
ตะแกรง
ตัวครับ ไอ้ที่ ตาย
อุ้ยปลามา อะไรวะ ปลาโก มาแล้ว
ของจริงอยู่นู่น เออพี่ปูครับ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วใส่กระชังเลยนะ
อันนี้เป็นตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ปูครับ
ทางนะ
นี่ครับ โอ้วันนี้แม่งหมาไอ้นี่ว่ะ
เอาถังมาก็ได้ใส่ถังใส่ถังก็ได้มา ใส่ถังอ่ะ
อ๋อ รอดู มันปากเดียวกันนะ เนี่ยจะได้ไม่รอดจะไม่ได้ปล่อย
วัดแม่งเลย
เก้าเก้าโมงกว่านอนต่ออีกรอบ ตื่นมา
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
มันใหญ่มันใหญ่เฮ้ยคันนี้โดนคันนี้โดน
ไปดูติ๊กต็อกไอ้แจ็คพ่อค้าไข่โจ๊กชอบเต้นมา
นู่นกันนู่นนู่นนะ
ชอบเต้นอ่ะ
อ่าอ่า
เหมือนกันเลยนะ
โดนป่ะ โอ้คนละทางเลยบอส
นี่ไงหลังเขียว
คนละทางเลย
เจ๊แค่
นี่นี่นี่
เฮ้ยแง่ของแท้เว้ย
นี่ นี่นี่นี่
มาเลยเว้ย
เออนี่เลย
หลังเขียวหลังเขียว
กล้องเลยสัตว์ มาอีกแล้วนี่
ครับ
หลังเขียวนะครับหลังเขียวตัวใหญ่
มือนะมือนะมือนะ
หลังเขียวนะครับหลังเขียวตัวใหญ่
มือเหรอ ลงของเก่า
อ้าวนี่ สังฆวาสวังนะครับหรือหลังเขียวนะ มาแล้วนะครับ
ว่า
ได้สวยงามปล่อยแล้ว
ลูกสวายลูกเก็บโตเยอะหมาเลยช่วงนี้
นะครับหลังเขียว ชัดๆอีกทีหนึ่ง นะฮะ
เอาว่าปูปลา
ช่วงนี้ก็จะเป็น
โอ้
ช่วงบ่ายนะครับนะก็
ประกาศว่าน้ำจะมา
จะ เฮฮาหน่อยนึงมีสีสันหน่อยนึงเพราะว่า
โมงเองอ่ะ เข้าปุ๊บ
มีนานะตกปลาเข้ามาอีกนะเมื่อกี้ก็
มันไม่มีเขื่อนไง สุโขทัยไม่มีเขื่อน
เอ่อได้ตะโกกนะไซส์ดันโลเข้ามาตัวหนึ่งแล้วก็มีสายยูที่น้อง นะที่วัดพร้อมกันตกได้มาอีกตัวหนึ่งก็สายยูก็ใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวดูช่วงบ่ายช่วงเย็นมาเพราะว่า จะได้อะไรอีกนะครับ
บอกว่า ให้อยู่นะ อะไรโง่มา ไงคนรับคนรับเคราะห์จังหวัดสุโขทัย
หนูอะไร
รับอย่างเดียว
หนูอะไร
ปลาขาวเอาเป้าปลา
เอาไปให้มนเนี่ย
คนรับเคราะห์แม่ง เขาหินด้วย
กด subscribe ด้วยนะ กด subscribe ด้วย บอลมนด้วย
ขาดอ่ะ
ตามสบายเลยก่อน
กินสองคันแล้วว่าคันไหนก่อนล่ะ ฮะ เดียว เดียว สองคันแล้วจะว่าคันไหนก่อนล่ะครับฮะอย่างเงี้ย กินสองคันแล้วจะเล่นคันไหนก่อนล่ะครับ
ตอนนี้อยู่ก่อนแล้วหมุนอีกคันนึง หมดไปแล้วไม่อยู่อ่ะ
อยู่ป่าตัวเนี้ยก่อน โอ้ย เกี่ยวหมาวะ เร็วเข้ามา เข้ามาโอ้โห ตัวมันเริ่มเลย เร็ว ตัวนี้ก่อน ดูตัวนี้ก่อน เฮ้ย วะ เอาดูพี่เดียวเอาพี่ เอาจะไม่อยู่ โอ้ ตายห่าแล้ว กินทีเดียวสองคัน
สรุปได้ไหม
ได้ ผมก็เริ่มเลยเห็นไหม ได้มาตัวเดียว อุ้ย สยูทะลุเบ้า แต่อยู่วะไม่ใช่ดิ มันกินทีเดียวสองคันนะครับ อ่านี่ มีใครเอาวะ
กินไม่อยู่แล้วอ่ะ
อ่ะมาครับทุกคน ครับวันนี้เราก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะปิดฉากด้วยเอ่อปลากิน สองคันพร้อมกันนะครับ แต่ก็ได้แค่มาตัวเดียวนะครับแต่ปล่อยไปแล้วตัวมันเล็ก นะปลาที่ได้ก็ตามคลิปเลยครับ นะเป็นตะโกกสองตัวเลยไซส์สวยนะฮะ เอ่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องครัวยักษ์เขียวด้วยครับแล้วก็ครั้งหน้าจะไปตกปลาที่ไหน รบกวนติดตามด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกพอดีเลยกำลังลงเม็ดเลยไปก่อนครับบ๊ายบาย